ทันทีที่คุณอุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปเนี่ย ปกติถ้าตอนเศรษฐามีอันเป็นไปก็มีวงมาม่าแล้ว
ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยนะครับการปรากฏกายของสุชาติชมกลิ่นเนี่ย สิบแปดเสียงเนี่ยนะครับคือเสียงรัฐบาลเกินมาสิบหกเสียง พอสุชาติขยับมาสิบแปด ฝั่งหนึ่งจัดไม่ได้แล้วนะ
อืม
แม้ว่าฝั่งนี้ก็ได้ไม่ถึงครึ่งเหมือนกันแต่ว่า ฝั่งเพื่อไทยจัดไม่ได้แล้ว พอได้กล้าทำเข้ามาอีก นะครับพอแถลงมีผู้แทนเมืองกาญจน์ศักดาอดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาล แล้วก็คณะนึงซึ่งมีผู้แทนศรีสะเกษ นะครับกีกี้ของไอ้วิโรจน์มันเนี่ย <laughs> ซึ่งพวกนี้อยู่ชายแดน
อืม
มันตอบคำถามไม่ได้ผู้แทนศรีสะเกษมันต้องร้อนรนกว่าเพื่อนดิ
ค่ะ
ผู้แทนสุรินทร์บุรีรัมย์บุรีรัมย์นี่เขาไม่ได้พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่า
ค่ะ
จังหวัดอยู่ชายแดนเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดนั้น ไม่รู้จะตอบประชาชนยังไงมันมีความรู้สึก